ทางนู้นตะเลาะปล่อยหลังเลย
เอ้า
นี่ก็เป็นไฟผีปอบนะครับขมบ พุบพับพุบพับพุบพับนะครับ ถ่ายยังครับถ่ายยัง
โอ้โฆษกไม่เห็นพูดเขาจะถ่ายไง
โอเคครับนี่ครับเตรียมปล่อยว่าวขนาด3เมล็ดนะครับ3เมตรนะครับไม่ใช่3เมล็ดนะครับ โดยทีมงานสิงแง่แง่แง่นะครับ
เจมส์เบ้อ เขาทางผิดนี่
เอ้าแล้วบ่นอะไรกับผม
ไหนมัดยังไงกันไม่รู้ เกินว่าไม่ใช่คนมัดนะครับเลยงงๆครับ เดี๋ยวนี่ทุบตรงไหน
เส้นใดเส้นหนึ่งอะนะ
ไม่ดอกครับเพราะไม่ได้มัดตัวเองครับ มัดตัวเองก็จะเข้าใจนะครับเพราะไม่ได้มัดตัวเองครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการมัดเชือกนะครับผมนะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะฮะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ รักนะเจ๊เจ๊ นี่เราก็มาใส่เสื้อพัทยายูไนเต็ดนะครับ เสื้อมาหลายสิบปีแล้วครับ ไม่หล่อแต่ก็อร่อยนะครับ แล้วทีมงานสิ่งนี้
นั่นนะมีไม้ให้ด้วย ไม้
ไม่เลย ใช่ครับไม่ ว่าเอกยักษ์ครับเสียงเอกไม่ออกเลยนะครับ หางยาวเป็นกิโลนะครับ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นมีพลัง เพิ่มแค่อันนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวปล่อยนั่นไปก่อนนั่นแหละ ไปแล้วครับปล่อยเชือกไปแล้วนะครับ เฮ้ยปล่อยหางไม่ใช่ปล่อยเชือก หางประมาณ50 หลานะครับ ให้ถ่ายว่าวด้วยนู้นถ่ายว่าวเรานี่เดี๋ยวไปต้องถ่ายข้างบนหรอก
ก็ว่าเราหมดนี่แหละ
ถ่ายล่างก่อนเดี๋ยวหยิบปล่อยเนี่ยเป็นนี่เป็นไฟ3สีนะครับเป็นไฟ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟค่อนข้างราคาประหยัดนะครับราคาไม่แรงครับ ก็ยาว15 เมตรนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับถึงเป็นไฟดั้งเดิมเนี่ยผมเคยเล่นไปก่อนครับแต่จะเป็น12 โวลต์นะครับ
มีสว่างอยู่3หลอดด้วย นั่น คือมีสว่างอยู่3หลอดนะ
ไหน
เราไปสีแดงอ่ะตอนดู
มีหมด6สีกับหมด3สีนะครับ เอ๊ะนี่มาตอน ไปจะอัดวิดีโออีกอันนึง ฮะ เฮ้ย
เตรียม
พี่จะอัดวิดีโอไอ้
เตรียมเตรียม
เอ็มโยนว่ะ เดี๋ยวพี่จะอัด TikTok เอาเจมอัดลง YouTube
อ้าว
เตรียมปล่อยว่าวขนาด3 เมตรนะครับตัวนี้เป็นว่าวของพี่ชายครับอยู่ทางอุบลนะครับ ทำให้พี่เขายังไม่เอากลับครับเก็บโจรนะครับ
เดี๋ยวพร้อมยัง
เอาเลยโก้เลย โก้ระวังไปชนในตัวนั่นนะโก้ โก้ระวังชน
ได้เย็บไม่ได้ทากาว จะหานิดหน่อยครับจะได้เย็บ
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ไฟไม่ได้เย็บนะเวลาโดน ลมนะครับมันจะบินนะครับ ลมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เอาไปมัดข้างบนเลยนะครับผม โอ้เธอ เจ๊แจ๊ ดูดิถ่ายตามไป โอ้โหหลุมอุกกาบาต
น่าจะซื้อย่างกิน
ฮะ
ซื้อย่างกินปะ
ไม่ใช่เขาพูดอย่างนี้สามลูกคนนะ
กินนะ ไม่รู้ ลุงเขาเยอะเถอะ ยังบอกว่า เฮ้ยนัด แต่ถ้าจะนัดไม่แน่น่าจะนัดบางทีเปิดตีหนึ่งก็มีนะ
โอเคไหมติดยังถ่ายอยู่เนี่ย
เห็นแล้ว
พูดถ่ายวีดีโอก่อนอย่าเพิ่งพูดนู่น
ว้าว
โอ้ไฟมันโอ้ มันบิดเนาะ ทีเดียวตัวนี้ดึงไปมัดตรงเต้นก็ได้เลยทีเดียว มัดตรงเต้นเลย มันหลุดแล้ว ว่าไฟไม่พอก็ไม่รู้นะครับมันเหมือนมันไฟมันเส้นมันบิดอ๋อมันบิดครับ บิดตามปีกว่าวนะครับ
ทีหลังซื้อโดรนไว้ด้วย
สายสนามนะครับ ติดกันนะครับพี่น้องชาวว่าวจะเป็นขนาด3 เมตรหมดเลยนะครับแล้วก็มีว่าวแอกยักษ์6 เมตรนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ มันไม่ดึงขาเต้นรุดนี่เจ้านาย โอเคสต็อปเลยก็ได้